สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับสำหรับ EP ที่ 2 นี้นะครับจะเป็นเรื่อง โคลงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เป็นโคลงประกอบภาพที่ 56 นะครับ เรื่องย่อก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วนะครับ ในปีพุทธศักราช 2249 ครับ ตอนนั้นครับในสมัยของสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 นะครับ หรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าพระเจ้าเสือนะครับ ครั้งนั้นเองนะครับ สมเด็จพระเจ้าเสือนั้นได้เสด็จประพาสทางเรือครับ ประทับเรือพระที่นั่งเอกชัยนะครับ ไปประพาสทรงเบ็ดทรงปลาก็คือไปตกปลานะครับที่ปากน้ำเมืองสาครบุรี ก็คือจังหวัดสมุทรสาครปัจจุบันนะครับ ทีนี้เมื่อไปถึงครับปรากฏว่าคลองโคกขามนั้นมีความเลี้ยวลดคดเคี้ยวมากครับ จนทำให้นายท้ายเรือที่มีชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์นั้นบังคับทิศทางไม่ได้นะครับ เลยทำให้โขนเรือพระที่นั่งนะครับก็คือหัวเรือนั้นไปชนกับกิ่งไม้ที่อยู่ข้างทางริมฝั่งนะครับ เกิดทำให้โขนเรือหักตกลงไปในน้ำครับ ซึ่งตามกฎมนเทียนบานนั้นกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ทำหัวเรือพระที่นั่งหักนั้นจะต้องโทษประหารชีวิตครับ พันท้ายนรสิงห์เห็นนั้นก็ตกใจนะครับ แล้วก็ตั้งสติกระโดดจากเรือครับขึ้นมาบนฝั่งแล้วร้องกราบทูลขอให้ รับโทษนะครับ ขอให้สมเด็จพระเจ้าเสือตัดศีรษะตนเองตามกฎมนเทียนบาน แต่พระเจ้าเสือนั้นท่านก็มีพระกรุณาอภัยโทษด้วยเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ พันท้ายนรสิงห์ไม่ได้ตั้งใจนะครับ พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมรับพระกรุณาขอยอมรับโทษประหารชีวิตอย่างเดียวนะครับ พระเจ้าเสือก็เลยงั้นเอางี้เปลี่ยนโทษโดยการปั้นหุ่นเป็นรูปคนเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์แล้วเราฟันคอหุ่นนั้นแทนเสียดีกว่า พันท้ายนรสิงห์เองก็ไม่ยอมบอกว่าถ้าพระองค์ทำเช่นนั้นเท่ากับพระองค์ละทิ้งกฎหมายประเพณีกฎหมายบ้านเมืองจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปขอตัดศีรษะตนเองเถิด สมเด็จพระเจ้าเสือก็เลยจำใจสั่งประหารชีวิตครับพันท้ายนรสิงห์แล้วทำศาลเพียงตาไว้เอาศีรษะนะครับกับโขนเรือนั้นไว้ที่ศาลเพื่อเป็นการเซ่นบูชาที่ศาลพลีกรรมแห่งนั้นก็เกิดเป็นวีรกรรมในประวัติศาสตร์นะครับ รูปที่ 56 แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือครับภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเราจะพบว่านี่คือเรือพระที่นั่งใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยลำคลองที่มีความคดเคี้ยว อ้าวเรามาดูโคลงบทแรกเรื่องนี้จะมีอยู่4บทนะครับนักเรียนสามารถเขียนถอดความไปพร้อมๆกับครูได้เลยครับสรรเพชญที่8เจ้าอยุธยา พระเจ้าสรรเพชญที่8ผู้เป็นเจ้ากรุงอยุธยาก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือ เสด็จประพาสทรงปลาปากน้ำเสด็จประพาสก็คือเที่ยวใช่ไหมเที่ยวตกปลาที่ปากน้ำล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อเสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยครับนี่คือนี่หัวเรือของเรือเอกชัยนะครับเรือพระราชพิธีมาถึงคลองโคกขามซึ่งอันนี้เป็นคลองโคกขามปัจจุบันตื้นเขินลงไปเยอะแล้วนะครับ คลองคดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลายด้วยลำคลองที่คดเคี้ยวทำให้โขนเรือครับไปค้ำไปติดขัดกับกิ่งไม้หักตกลงไปในแม่น้ำแบบนี้นะครับ พันท้ายตกประหม่าสิ้นสติคิดพันท้ายนรสิงห์ก็มีความประหม่าตื่นสติ ตกใจกลัวแต่ก็ต้องรีบ จัดการทั้งหมดสิ้นนะครับให้สิ้นแล้วมีสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้องโดดจากเรือครับมากราบทูลรับโทษนะครับที่ริมฝั่ง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทินด้วยตัวหม่อมฉันพันท้ายนรสิงห์มีความผิดตามบทกฎหมายให้ประหารชีวิตพระองค์โปรดกระทำเลย โขนขอโทษครับหัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำศาลขอให้นำศีรษะของหม่อมฉันกับโขนเรือหัวเรือเนี่ยไปเส้นไว้ที่ศาลทำศาลไว้ให้หม่อมฉันด้วยทีนี้อยากให้นักเรียนสังเกตคำว่าเส้นคำนี้เห็นไหมครับเส้นคำนี้จริงๆเส้นไหว้จะต้องเป็นซอโซ่แล้วใช้ไม้เอกถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าตรงนี้ต้องลงคำตำแหน่งคำโทเลยจะต้องใช้เส้นที่เป็น โทโทษเห็นไหมครับนี่คือโทโทษเป็นคำโทที่เขียนผิดจากปกติเดิมต้องเป็นซอโซ่ไม้เอกแบบนี้ครับ บทนี้มีความโดดเด่นบทนี้มีความโดดเด่นเพราะ ใช้โครงบทเดียวครับแล้วบรรยายเรื่องราวได้อย่างกระชับฉับไวมากภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอภูบาลในที่นี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือครับมีบำเหน็จก็คือผ่อนปรนนะครับบำเหน็จจริงๆหมายถึงรางวัลเนาะให้โทษนั้นน่ะเบาลงไปถนอมน้ำใจพันท้าย พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วยแต่ พันในที่นี้ก็คือพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอม นะครับไม่ยอมรับอภัยนั้นกลับอยู่ยอมที่จะมอดม้วยตาย และนักเรียนสังเกตก็จะเป็นการสัมผัสอักษรด้วยนะครับยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อพระในที่นี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือครับโปรดเปลี่ยนโทษให้ปลอมฟันหุ่นแทนพ่อพันท้ายนรสิงห์ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณีพันท้ายนรสิงห์ก็กราบทูลทัดทานครับว่าพระองค์ท่านนั้นพระเจ้าเสือทิ้งประเพณีทิ้งกฎหมายกฎหมายจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นักเรียนเห็นไหมครับสามารถบรรยายได้อย่างกระชับฉับไวและที่สำคัญใช้การ สรรพนามครับคำสรรพนามแทนตัวบุคคลได้อย่างหลากหลายด้วยนะครับหมายถึงพระมหากษัตริย์หมายถึงพระมหากษัตริย์หมายถึงพระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้าเสือ หมายถึงพันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์แบบนี้นะครับ ภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อ สมเด็จพระเจ้าเสือครับปลอบพันท้ายนรสิงห์แต่ตัวเองกลับตั้งใจขอยอมตาย จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้าพระองค์จึงจำใจสั่งเพชฌฆาตนะครับให้ตัดศีรษะนะครับฟันฟาดเกล้าก็คือศีรษะ โขนเรือกับหัวพันเส้นที่ศาลแลขอให้เอาหัวเรือกับหัวของพันท้ายนรสิงห์เป็นเครื่องเซ่นบูชาสร้างศาลไว้ด้วยอันนี้เป็นเส้นแบบถูกต้องเห็นไหมครับ ศาลสืบกฤติคุณเขาคติไว้ในสยามศาลจะเป็นเครื่องแสดงถึงเกียรติยศคุณความดีเป็นต้นเป็นเขาเป็นแนวทางไว้คู่กับประเทศไทยเห็นไหมครับกรุงสยามปัจจุบันนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครก็จะมีนี่ครับอนุสาวรีย์ของพันท้ายนรสิงห์มีศาลตอนนี้เป็นศาลที่ใหญ่โตนะครับมีการโอ้โหมีเรื่องราวถูกบันทึกเป็นฉบับการ์ตูนฉบับละครมากมาย นะครับเดี๋ยวนักเรียนเข้าไปชมวิดีทัศน์นะครับละครส่วนหนึ่งจากเรื่องพันท้ายนรสิงห์ครูจะให้ลิงก์ไว้ที่เว็บไซต์นะครับที่ Classroom ของเราด้วย นี่มีความรู้เสริมครับเรื่องโขนเรือพระที่นั่งก็คือหัวเรือนั่นเองนะครับจะมีความสวยงามวิจิตรบรรจงเป็นศิลปะชั้นสูงเลยนะครับเริ่มจากเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์ก่อนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ เรือพระที่นั่งอนันตนคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์สี่ลำนี้นะครับจะเป็นเรือพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์ ส่วนอันนี้เป็นโขนเรือของเรือพระที่นั่งเอกชัยเหินหาวกับเอกชัยหลาวทองนะครับซึ่ง พบว่าการที่สมเด็จพระเจ้าเสือประพาสครั้งนี้คงไปเป็นการส่วนพระองค์คงไม่ได้ไปในลักษณะของกระบวนพยุหยาตราชลมารคแบบพระราชพิธีนะครับคงไปแบบลำลองนะครับ นอกจากนี้ยังมีโขนเรืออื่นๆอีกครับเช่นเรือครุฑเหินเห็ดครุฑเตร็ดไตรจักรแบบนี้ครับเรืออสุรวายุภักษ์อสุรปักษี เรือพาลีขอโทษครับเรือ กระบี่ปราบเมืองมารกระบี่รานรอนราบเรือพาลีรังทวีปเรือสุครีบครองเมืองนะครับ นี่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9เรือพระที่นั่งอนันตนคราช เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับจะเป็นสี่ลำที่เป็นแบบยิ่งใหญ่ จากนั้นก็จะเป็นโขนเรือรูปสัตว์นะครับนี่พาลีลังทวีปสุครีพครองเมืองครุฑเหินเหตุครุฑเตร็ดไตรจักรกระบี่ปราบเมืองมารกระบี่รานรอนราบก็จะเป็นหนุมานกับตัวนิลพัทนะครับอสุรวายุภักษ์กับอสุรปักษีนี่เป็นอสูรครึ่งนกนะครับนี่เรือเอกชัยเหินหาวและเอกชัยหลาวทองนะครับโขนเรือเป็นแบบนี้มีเรือทองขวานฟ้ากับเรือทองบ้าบิน เรือเสือทยานชนเรือเสือคำรณศิลป์เราจะสังเกตถึงความไพเราะเพราะพริ้งการใช้คำคล้องจองนะครับ